ครับสวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนน สี่สามศูนย์เก้า นะครับจากเอ่อมาจากถนน สงขลาจะนะไอ้นานาทวีนะ เอฟ ซี ก็ ขณะนี้เลี้ยวมาทาง ไป เส้น สี่ศูนย์แปด นะฮะ ท่าสะอ้านนะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอาจารย์แดง
ไม่ไม่แน่ใจครับ
ป้ายมันเลยแล้ว
ครับ
ก็
ทะลุ
ประมาณสักสิบเอ็ดกิโลแล้วถึง ห้าแยกเกาะยอนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลก็ประมาณสิบเอ็ดกิโลนั้นถึงนะครับ เอฟ ซี เราวันนี้อัปเดตถนนทางนะครับนี่ นะสิบสามกิโลนะครับถึงนะฮะ ก็มาดูนะฮะเป็นไงบ้าง ใน ก็ไป จังหวัดสงนครศรีธรรมราชนะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะฮะมาทางนี้ ก็มีการทำ ขับรถสบายนะมีสี่เลน ทอนะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลย แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับสวยงามดีนะฮะมีต้นไม้มี ภูเขานะเขียวขจีนะฮะ แล้วก็ วิ่งข้างละสองนะไปกลับไปกลับไปสองเลนกลับสองเลนนะฮะ มีต้นเข็มต้นอะไรนะต้นอะไรต้นคอยอ่ะกันกันมาอยู่นะระหว่างเลน ก็ไม่ได้มาเส้นนี้นานแล้วนะ เอฟ ซี นี่ตรงไปนะตรงนี้ก็เมื่อก่อนจะมี สองเลนนะมีการอัปเดตถนนทางนะมีการ ระเบิดเขานะระเบิดหินนะครับให้มันเป็น สี่เลนนะวิ่งได้ง่ายขึ้น ก็บริเวณนี้ก็มีโรงงานด้วยนะครับไม่มากมีบายพาสเข้าสู่ควนหินก็มีนะบายพาสทางลัด ไม่ไกลนะครับ นี่โรงงานซ้ายขวานะครับ ก็มีร้านกาแฟสเต็กก็มีนะ เอ็ม เอ็ม คริสตัล เนี่ยนาป่องตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายนี่ตรงนี้เลยนะ เข้าสู่นาป่องทางลัดไปอยู่ โคนหินนะครับฝึกน้ำฝึกไฟ เราไปทางโรงเรียนด้วยนะโรงเรียนโคนหิน นี่ วิ่งสบายนะฮะสี่เลน ฝั่งนี้เป็นคอนกรีตนะไอ้ฝั่งนี้เป็นยางมะตอยนะฝั่งนู้นเป็นคอนกรีตนะ เอฟ ซี ส่วนฝั่งนี้คือเคยอัปเดตใหม่เมื่อก่อนนะมีแค่ฝั่งนู้นนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ ขาไปสงขลาก็เป็นยางมะตอยละเพิ่งสร้างใหม่นะ นี่เบียร์วุ้นตรงนี้ก็มีนะ เอฟ ซี ในบ้านหัว หัวขันนะครับขวนขัน นี่ปั๊มแก๊สครับ ลงสงขลายูนิตนะฮะเจ้าแก้ว ข้างบนนะครับเชิงเขาจะมี ลักษณะวัดนะฮะอยู่ข้างบนนะ สามารถมาถ่ายพรีเวดดิ้งได้นะกลางข้างถนนนะช่วงตอน หกโมงเช้านะหรือว่า ช่วงที่รถไม่มากนะ เส้นนี้สวยงาม ก็สิบเอ็ดถึงสิบสามกิโลนะครับ ถึงแยก น้ำกระจายนะครับ เอฟ ซี ขับรถขับลาต้องนะ พักผ่อนเพียงพอนะครับคาด belt ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย แล้วก็ ไม่ดื่มสุรานะฮะ ไม่เล่นการพนัน เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่เครียดนะ นี่เป็นรีสอร์ทแบบสปริงวิลล่านะ เอฟ ซี โค้งนี้น่าจะถึงแล้วนะเธอ อ่าถึงคอนกรีตแล้วฮะ คอนกรีตนี่ก็จะถึงนะ แยกน้ำกระจายนะ เอฟ ซี ก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้า สิบสามกิโลนะฮะ นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสงขลา สะเทือนเลยคอนกรีต เหินฟ้าเลยนะ <laughs> อันนี้ชั้นที่สามนะมีทั้งหมดสามชั้น อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไฟแดง ประมาณแปดนาทีได้นะครับ เอฟ ซี ก็ แยกโรงพยาบาลสงขลานะครับ